ค่ะเพื่อนๆวันนี้เบิ้มมาถ่ายคลิประบายสีนะคะเบิ้มระบายมะม่วงอยู่
มะม่วงสุกหรือยังคะ
ถูกแล้วค่ะ ก็เห็นอยู่นะคะว่าเป็นสีเหลืองค่ะ
อืม
ค่ะแล้วระบายสีเสร็จแล้วก็จะมาถ่ายคลิปอีกรูปหนึ่งนะคะเราจะมาบวกเลข
ตอนนี้ให้น้องปลื้มระบายสีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องปลื้มระบายสีเสร็จ คุณแม่จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆน้องเบิ้มระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
สวยไหมคะ เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
เป็นลูกมะม่วงแบบองุ่น
องุ่นสวยมากเลย น้องปลื้มมาระบายสีไม่ออกนอกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณแม่จะให้น้องปลื้มบวกเลขต่อนะคะ เมื่อวานน้องปลื้มบวกไว้ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้บวกต่อนะคะ ให้เสร็จ น้องปลื้มอ่านอันนี้ให้เพื่อนๆฟังสิ
อันนี้นะคะน้องเบิ้มจะอ่านให้ฟังนะคะยออายอยายยายพออีพีไม่เอกพี่สออาวอสาวพี่สาวนออนอองอน้องไม่โทน้องชออายอชายน้องชาย ตออาตาตา
เก่งไหมคะ ตอนนี้น้องปลื้มขึ้นอนุบาล3นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยฝึกทบทวนกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้องปลื้มจะมาบวกเลขต่อนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาช่วยกันตรวจนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องปลื้มลองบวกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ
นี่นะคะเพิ่งทำเสร็จแล้วนะคะ
น้องปลื้มทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ทำการตรวจให้นะคะ น้องปลื้มบวกผิดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ข้อนะคะ น้องปลื้มบวกผิดอยู่ 9 ข้อนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ คุณแม่แก้ให้เป็นตัวสีแดงๆแล้วนะคะ
ทุกคนถ้าทุกคนเป็นแฟนคลับน้องปลื้มก็มากินอันนี้จากปลื้มได้เลยนะคะแล้วปลื้มจะส่งไปฝาก
ใครอยากได้คอมเมนต์มาหาน้องปลื้มได้นะคะ เดี๋ยวน้องปลื้มส่งไปให้เป็นของขวัญนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
ของขวัญวันจีนของขวัญวันคริสต์มาสของขวัญวันสงกรานต์
สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เพนกับน้องปลื้มขอตัวพักทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องปลื้มจะทานสปาเกตตี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะสองบทของปลื้ม
ของโปรดน้องปลื้มเลย เดี๋ยวให้รางวัลคนเก่งกันหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เพนกับน้องปลื้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดกระดิ่งสับตะไคร้ให้ปลื้มด้วยนะคะเพื่อไม่เป็นความแจ้งเตือนนะคะบ๊ายบาย
ช่องน้องปลื้มนะคะ Nongplerm Smile นะคะ
ใช่ค่ะ น้องปลื้มสมาย